สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก๋จะพาทุกคนมาเข้าครัวทำอาหารอิตาลีอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำพาสต้ากันนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนพาสต้าใหม่เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีผักชีอิตาลี มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ อันนี้จะเป็นเหมือนกับซอสที่เป็นผักโหระพาบ้านเรานะคะทุกคน บ้านเราใช้โหระพาแทนได้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเบคอนลมควัน และนี่ก็มะเขือยาวค่ะ และนี่ก็กระเทียมพริก ก่อนอื่นเก๋จะไปทำการหั่นมะเขือเทศแล้วก็หัวหอมใหญ่ก่อนนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการหั่นส่วนผสมทุกอย่างครบหมดแล้วค่ะทุกคน ให้ทุกคนหั่นเหมือนที่เก๋ทำนะคะ เบคอนหั่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มะเขือเทศก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นมะเขือม่วงค่ะทุกคน หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำค่ะทุกคน เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะตั้งกระทะแล้วก็ติดแก๊สนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอาเบคอนลงไปเจียวก่อนนะคะทุกคน ใช้ไฟอย่าแรงมากนะคะทุกคน ปรับตามระดับที่แต่ละคนมีที่บ้านค่ะ เอาให้เบคอนสวยๆ ใส่ออยล์ลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะว่าในเบคอนก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วตอนนี้เราก็จะทำการเจียวเบคอนก่อนค่ะ ให้น้ำมันมันออก แล้วก็ให้มันเหลืองหอมก่อน เปิดไฟอ่อนนะคะทุกคน ใจเย็นๆ ตอนนี้เราก็จะทำการเจียวเบคอนไปเรื่อยๆค่ะทุกคนจนกว่ามันจะเหลืองแล้วก็ให้น้ำมันมันออกเยอะที่สุด อย่าเปิดไฟแรงนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ ตอนนี้ หม้อน้ำของเราก็เดือดแล้วค่ะเราก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ สองช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ กวนให้เกลือมันละลายเข้ากันกับน้ำค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเอาพาสต้าลงไปค่ะ พาสต้าตัวนี้เราจะต้ม สิบสองนาทีนะคะทุกคน จับเวลาไว้เลยค่ะสองนาที ตอนนี้เบคอนของเราก็ เหลืองแล้วค่ะทุกคนเราก็จะทำการ ตักแยกออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเกดขอเวลาตักก่อนนะคะมือหนึ่งถือกล้องค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตักเบคอนแยกออกแล้วค่ะทุกคนจากนี้เราก็จะ ผัดมะเขือค่ะทุกคน ใส่ออยล์ลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ตามด้วย มะเขือค่ะ อย่าลืมล้างด้วยน้ำเกลือนะคะทุกคน มันจะได้สีสวย บ้านเราใช้มะเขือยาวก็ได้ค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องใช้มะเขือม่วงเหมือนเหมือนเกก็ได้ แต่ที่อิตาลีมันไม่มีมะเขือยาวเหมือนบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเกก็จะทำการ ผัดมะเขือก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง พอเราผัดมะเขือไปได้สักพักหนึ่งดูว่ามะเขือของเราอ่ะ มัน กำลังจะนิ่มหรือยัง เราก็จะใส่ กระเทียมลงไปค่ะ เพื่อให้มันหอมนะคะทุกคนเพราะว่ามะเขือมันจะ สุกช้าหน่อยนึง ตอนนี้เราก็จะเติมความหอมด้วย กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดต่อไปค่ะทุกคนจนกว่ามะเขือมันจะนิ่มนะคะ ตอนนี้มะเขือของเราก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะทุกคนใส่พริกไทยลงไปนิดนึง แล้วก็คนค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะตักมะเขือแยกไว้กับ เบคอนนะคะ นี้เราก็ทำการแยกมะเขือและเบคอนออกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดมะเขือเทศพริกแล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะทุกคน ใส่น้ำมันออยล์ลงไปนิดนึง จากนั้นก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ พริกค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่รวมลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการผัด พริกแล้วก็หอมหัวใหญ่ให้มัน สีสวยค่ะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่ามันจะมีสีแดงๆออกมาแล้วจนกว่ามะเขือเทศและพริกมันจะ สุกเข้ากันดี เดี๋ยวเก๋จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน คนให้มันได้สีอย่างนี้นะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่ามันจะนิ่ม ใช้ไฟ ให้มันเหมาะเหมาะพอเหมาะกับ เตาบ้านเรานะคะทุกคนที่นี่เก๋ใช้ไฟกลางค่ะ ถ้าเป็นเตาแก๊สบ้านเราก็ปรับระดับให้มัน ตามความเหมาะสม ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมลงไปนิดนึงกลีบนึงค่ะทุกคนเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ มันก็เริ่มจะนิ่มแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาคนพาสต้ากันก่อนนะคะ ตอนนี้พาสต้าก็ อีก สามนาทีสี่นาทีค่ะก็ได้ที่ละ ตอนนี้มะเขือเทศและพริกหอมของเราก็เริ่มออกสีแล้วค่ะทุกคนเราก็จะใส่ เกลือลงไปนิดนึงค่ะประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ต้องใส่มากเดี๋ยวเค็มค่ะ กะเอา ตอนนี้มะเขือเทศแล้วก็พริกของเราสีก็เริ่มสวยแล้วค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปหนึ่งถ้วยตวงค่ะทุกคน แล้วก็เปิดไฟให้แรงขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะให้ มะเขือเทศและหอมหัวใหญ่ มันถูกต้ม เราจะได้ใช้น้ำตรงนี้เป็นน้ำซุปสำหรับการทำพาสต้าค่ะ ตอนนี้พาสต้าของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคนครบสิบสามนาทีแล้วเราก็จะทำการตัก ไปที่ กระทะนี้เลยค่ะ อาหารอิตาลี ค่อนข้าง มีสุขภาพดีนะคะทุกคน ถ้าใครอยากผิวสวยก็หัดทำหัดทานอาหารอิตาลีค่ะ รับรองผิวสวยแน่นอนค่ะ แล้วก็หุ่นดีค่ะยิ่งคนไทยเรานะคะ อยู่เมืองร้อนกินอาหารประเภทนี้ผิวสวยมากค่ะ จากนี้เราก็จะทำการ ต้มให้พาสต้าเข้ากับ น้ำซอสมะเขือเทศแล้วก็ ซอสหอมหัวใหญ่ที่เราปรุงไว้ค่ะทุกคน คนไป ให้มันเข้ากันค่ะแล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งจนน้ำมัน แห้งค่ะทุกคน สูตรนี้ ไม่ต้องใส่ผงชูรสไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นค่ะทุกคนอาหารอิตาลีจะไม่ค่อย กินชูรสหรือว่า ผงปรุงรสเท่าไหร่เพราะว่าเราจะใช้ส่วนผสมเป็นตัวปรุงให้อาหารมันกลมกล่อมค่ะ พยายามคนให้น้ำซุปมัน ติดเส้นพาสต้าให้เยอะๆนะคะทุกคนตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็จะทำการใส่มะเขือแล้วก็ เบคอนลงไปค่ะ ระวังไฟนะคะทุกคนเปิดเปิดแก๊สให้ ไฟอ่อนๆเข้าไว้ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้ พาสต้ามันไม่มีน้ำนะคะทุกคน เราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างมันจะเข้ากันดีค่ะ ทำไฟให้ อ่อนค่ะทุกคน ทำอาหารอิตาลีสีจะสวยค่ะน่าทาน เราจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ ประณีตกับการทำค่ะ ตะล่อมตะล่อมมันไว้ค่ะ ตอนนี้ เราก็จะใส่ซอสตัวนี้ลงไปนะคะเพื่อให้ กลิ่นมันหอมค่ะจริงๆแล้วมันต้องใส่ใบโหระพาค่ะแต่ที่นี่ไม่มี เราจะใช้ซอสตัวนี้เป็นตัวปรุงรสให้มันหอมค่ะ แล้วเราก็จะเอาไฟขึ้นอีกนิดนึง ผัดต่อไปสัก สองนาทีค่ะ ผัดมือเดียวค่ะทุกคนมือนึงจับโทรศัพท์ ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดภาพมันสั่นยังไง เอาไว้ ให้ช่องเราติดก่อนค่ะทุกคนเราถึงจะ ซื้อเครื่องมือเครื่องไม้ใหม่ ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำพาสต้า ใส่เบคอนแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้พาสต้าหน้าตาที่ สวยงามแล้วก็กลิ่นหอม ชวนให้เรา อยากจะทานค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าเก๋จะพาทุกคนเข้าครัวทำอาหารอะไรของอิตาลีอีก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการตักพาสต้าใส่ จานเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะให้มันรสชาติที่กลมกล่อมเหมือนที่คนไทยชอบจริงๆก็ใส่รสดีลงไปก็ได้ค่ะจะได้รสชาติอร่อยตามลิ้นของคนไทย